ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่สวนบ่าวเฮงครับ โอ้ยเพิ่นตัดหญ้ามาที่นี่คนมาเอาหญ้าเพิ่นคักเลยเพิ่นสิตัดหญ้าเฮ็ดอิหยังเนาะคือตัดคักแท้นี่
เนี่ยมันงามสะอาดหูสะอาดตาเลย้เนาะ
โอ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนเข้ามาเอาหญ้าเพิ่น เป็นล่ะเจ้าของมัน บ่าวเฮง มา จังไดคือตัดหญ้าคักแท้
ตัดให้มันสะอาดวะ
ตัดมันสะอาด
เออพอดีตัดก็เดี๋ยวว่าตัดก่อนเพราะว่า มันกำลังไอ้ว่างยังเว้นพอดี
บ่
บ่ว่างงานยังเว้นก็ฟังมันก็สิสิปลูกอันนี้ฮะ อันไหน อ้าวโอเคมื้ออื่น see you again มื้ออื่นพอกันเฮา
พูดนะ see you again พุ่นนะ <laughs> โอ้ยอันนี้มาเอาหญ้าบ่ครับ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ คนมาคนนั้นคนหยัง
ปาด <laughs> คน คนมาเอาหญ้า
อืม ว่า
ใส่ฝั่งไหนปลูกหมาก
ฟังฝุ่นวะสิตัดพวกกันเดี๋ยวเพราะว่าสิเฮ็ด
บ่
เฮ็ดมื้อสิวัดหลุมไว้ว่าจำนวนก่อนมันสิเท่าใด
สิไปสั่งหมากกันนะ
เออจะมาเกลี่ยมา
โอ้พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับยามค่ำยามแลงครับหลังเลิกงานครับ นี่พอดีบ่าวเฮงเพิ่นตัดหญ้า ในสวนเพิ่นครับ นี่เพิ่นตัดออกจากไอ้ต้นหมากนี่ครับ มันงำต้นหมากครับ ก็เลยตัดออกครับ โอ้ยหญ้าถูกฝนเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่รถพูด เครื่องตัดหญ้าเพิ่นแล่นอยู่แป๊บเดียวเกลี้ยงตับ อืม โอ้ว่าจะเหยียบต้นหมากเขา โอ้ฝุ่นฟังฝุ่นว่าจะปลูกหมากครับ ฟังแถบสักฝุ่นแล้วก็ยาวลงไปหาสระน้ำ โอ้ นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับพี่น้อง ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้ว <coughs> โอ้ยเบิ่ง บรรยากาศงามคัก โอ้เบิ่งบรรยากาศบ้านบ่าวเฮงครับโอ้ย คักเลย
อันนี้ได้ให้ปลัดมาซอยดิ
เว้อหอบขึ้นเลยวะ
ปลัดมาช่วยหน่อย
<laughs>
มาจากทุ่งนานะเนี่ย
เฮ้ย
ปลาจ้า
ยายยายจอย
น้าใจหันมาเนี่ย
จ้า
เอา เอาหยังหอบขึ้นแล้วบัดที่นี่
ของปุ๋ยจ้า
เออ เผากวาดเผากวาดเผากวาดเบิ่งโอ้ยคนมาเอาหญ้า
คือคือ เออ
อ
เลิศมากเลยื
ม ได้เต็มรถอีแตนแท้แหละมื้อนี้
แมนกล้วยเด็กกินดีมแท้
โอ้
กล้วยเขามาสิดีใจมากเลย
อืม ครับนี่ไอ้ตรงนี้เป็นพื้นที่บ่าวเฮงเพิ่นสิเฮ็ดโครงการปลูกหมากเพิ่นนี่อันนี้อันนี้โอ้อันนี้เปิดน้ำบ่บ่าวเฮง
เปิดเปิดเปิดไปแล้ว
อันนี้คือปลูกเป็นแนวหัวไว้ก่อนเนาะ
เออตามหัวกันเออตามหัวกัน
โอ้นี่เด้ โอ้
ตัวนี้ก็เยอะ
น้ำเปียกเลยตัวนี้
น้ำเขียวปูว่าน้ำขี้ไอ้น้ำขี้ปลามันก็สิงามอยู่
โอ้ยเขียวปื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วฉันปลูกผักมันสุดยอดเลยจังวะ
อืม
นี่ก็สิปลูกเบิดเลยนี่ คือปลูกโซนฝั่งนี้นะฝั่งนั้นเอาไว้ถ้ามันให้มันเป็นเดินแล้วเฮาจะให้มันอากาศมันโล่งเลยนะ
โอ้
มันสนาม
ไอโซนทางพุ่น
ปล่อยปล่อยไว้
ไว้เป็น ไว้เป็นสนามฟุตซอลเขาเนาะ
แม่นสนามนั่งเล่นสนามปิกนิกสนามกางเต็นท์นอน
เออ
ครับ
คืออยู่
สิปลูกนี่โซนนี้เราปลูกเบิดเลยกับไอ้ไอ้คางสะขอบสะและข้างหลังสะ
บ่
ต้นนี้ก็สิเฮ็ดมื้อก็สิวัดจำนวนหลุมประมาณสองเมตรคูณสองเมตรนะความห่าง ระยะห่างของหลุมนะ
ได้ ว่าได้จักแถวจักแถวแม่นบ่
แม่น
สิได้ฮู้ว่าเราต้องสั่ง
จักต้นจักต้น
จักต้น
จักต้นเสียมาปลูกไว้กันละก็คือก็คือแบบเรียกว่าปล่อยมันสีมันว่างนะ
อืม
ครับเอาสิว่าสันสิปลูกพืชอื่นแบบกินแล้วมันสิมันก็มันบ่ถนัดนะคือแบบเฮาลอง ลองปลูกแบบพืชบ่มีคนปลูกนะแล้วก็มันทนแรงรักษาง่ายแล้วก็มันดูโอ้จิตแตกวะก็ดูแลง่ายอยู่ <laughs> แม่นอยู่
<laughs> เนี่ยสิบแตก
บอกกันนะก็บอกกับไปเมืองอาจารย์นึงอยู่สังขะเนาะแล้วก็
เออ
ก็มีในเขตสุรินทร์ก็มีคนปลูกมาบ่กี่เจ้าเนาะแล้วก็ว่า
แม่น
มันคือ มันก็ลงทุนปีสองปีแรกโอเคมันก็มันก็ แต่ผลผลิตออกมาสามปีมันจะออกผลทีนึงกันบ่แต่ผลผลิตมันสิได้กว่าเฮ็ดนาอีกอ่ะ
แม่นแล้ว
ครับอืม ก็ผมคิดว่าบักหมากมันสองสองปีสองปีอะไรกิโลร้อยยี่สิบบาทเด้
ถ้า อืม
ปีกายโลหกร้อยหกสิบมาปีนี้โลโลร้อยแปดสิบบาทแซงหนึ่งแซงแซงหนึ่งมันจักโลแล้ว
โอ้โห แม่นแล้วหน่วยเส้งหนึ่งบ่อย่างหลายหน่วยเนาะ
หน่วยสำนี่ สามหน่วยยี่สิบบาท
เออ
<laughs> ไอ้มันซื้อมาหวานนี่ใช่ป่ะถามว่าขายยังไงมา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 กๆนี่กันเนาะสามหน่วยยี่สิบบาทปอดเด็ดตัว
แม่นแล้วสามหน่วยยี่สิบธนานี่ใส่ไอ้อันนั้นเจ้า
เฮ้ย
ไอ้น้ำนี่เจ้าดูดขึ้นไว้จังได
ผมได้แทงหนามมัน
ใส่แทงน้ำอยู่บ่ได้
รถแทงหนาม
ให้เบิ่งเบิ่ง
อืม
โอ้นี่แหละครับพี่น้องเพิ่น บ่าวเฮงเพิ่นว่าเพิ่นสูบน้ำจากน้ำขี้ป้าบ่บ่าวเฮง
น้ำขี้ปลาเขียว
น้ำขี้ป้าขึ้นมาใส่ถังครับ ใส่ถังแล้วก็ปล่อยเป็นน้ำหยดใส่กับต้นหมากนี่ครับ
แมน ครับอืม
โอ้นี่อันนี้ปลูกมะม่วงน้ำบ่นี่
ตัวนี้บักม่วงปลูกแต่เก่าเลยสิย้ายออกอยู่ สิย้ายออก
เนี่ยออกแค่นี้ก็ปลูกไว้จังซี่เถอะ
มันไกลเพราะว่าสิย้ายปลูกบังโซนบักม่วงเลาะข้างบ้าน
โอ้สิไปไว้รอบบ้าน
อืม
ครับ โอ้ นี่บ่
แม่น มามึงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิรีบดอกรีบแบกมึงครับผมศึกษาได้ครับผม
โอ้โหครับพี่น้อง
ของเต็มในคลิป
อันนี้อันนี้คือเป็นถังเห็ดระบบน้ำหยดของบ่าวเฮงนะครับ
แม่น
สูบน้ำมาจากสระ
น้ำขี้ปลาน้ำขี้ปลา
สูบน้ำขึ้นมาจากสระน้ำขี้ป้าแม่นบ่
บ่ไอ้ บ่บ่ปลาเสียมา
เอาขึ้นบนไดโอ้
เฮ้ยขึ้นทอขึ้นทอพีวีซีขึ้นข้างหลัง
เฮ้ย เอาเอาโอ้ทอขึ้นตะพุ่น อันอันนี้เป็นทอลงแม่นบ่นี่
ทอลงก็แยกไปตามสายสายระบบน้ำหยดตามแยกตามต้นหมากนี่แหละ
อ๋อ ทอลงมาที่
ผมบ่เลยผมใส่สายไอ้เกินสาย อี เอ สาย อี เอ พี เอ นี่แหละ
อ
ครับตัวนี้สายืนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งครับ
ม โอ
ก็เอามาประยุกต์ใส่เอาครับผม
้
ส่วนในสื่อแต่อุปกรณ์มันสุดมันก็คือสิแพงนะ
สาม เอาเอาลงลงสามแถว
คิดว่า ก็ลงสามทางออมมาเลย
สามเส้นสามทาง
หาหาทางหุ่นแยกครับไม่ต้องทางหนึ่งก็มี
บ่ เอาเอาทางพุ่นก็มีอีกว้า
ที่ผูกไว้
หาทาง
สื่อเหลืองผูกไว้นี่โซนทางหน้ารอบหัวหน้าบ้าน
โอ้ยันหลงยันหลง
อย่าลงไว้เปิดตัวใดโซนนี้
<laughs> ยันหลงครับพี่น้อง
อันนี้บอขอบบอโซนนี้ก็รอบหัวหลังบ้าน
อืม
มันโอ้มันไหลหยอดไปมันก็เห็นไหม
โอ้คักเลยพี่น้อง
มามึงสิเดี๋ยวก็โอเคอยู่
โอ้อันอันนี้เปิดไว้อยู่ตัวนี้ยังไหลอยู่นี่เนาะ นี่แหละครับพี่น้องโอ้น้ำเขียว
มันก็มึงจะหนักไหม
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้น้ำดูดน้ำขี้ป้าขึ้นมาครับ
น้ำปุ๋ยยังดีแล้ว มือนั้นล่มมาเมื่อวานกำลังสมดาเมื่อวานนี่
บ่
เออ
โอ้ไอที่อันนี้
ไอ้พายุอะไรว่า
พายุเขา
เดี๋ยวคอยมาสลับทั้งทีกัน มันก็มันมันถึงแดดแล้วมันเหี่ยวเบิดยังวะ มันสวนเบิด
โอ้นอนแดดแดดฮ้อนแห้งเนาะ
แม่นเป็น
แต่เดี๋ยวมันก็ฟื้น
เออเดี๋ยวพอเดี๋ยว
มันหากมันว่าท่านอันนี้นะ
ให้งามพ่อ แต่ว่าคิดเบิ่งแล้ว บักหมากนี่มันบ่เคยโซน้ำเด้
แมน
บ่มีโซน้ำเด้น้ำไหลได้ยังดีเด้
มัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหากหากมันจับดินใดก็อันนี้แล้ว
บักเผาบ่ว่าบักเผาบักเผาบักหมากนี่บ่เคยว่าสูตรน้ำเลยเนาะ
อืม
น้ำไหลยังดีเด้
โอ้ยแถวภาคกลางเขาขุดร่องน้ำ
เออนี่
ขุดแล้ว
นี่มัน
แถวภาคกลางเขามีร่องน้ำเลี้ยงปลาพร้อม โอ้สากเรือไททานิกครับพี่น้อง
อัน สลับซับหัวกันน้ำทั้งเต็มนะ
โอ้คือเฮาสลับขั้วได้
เพราะว่าเฮ็ดว่าวมันมันไหลบ่ทั่วถึงอะนะ
เฮ็ดว่าว
มันไหลบ่แห้งก็เลยสลับเปิดสลับมา
อ๋อ มันไหลบ่แห้ง เปิดทั้งพี่ไปที่นี่
ตัวนี้แต่ก่อนพ่วงเป็นสายเดียวน้ำบ่ถึงก็เลยปิดไว้
อืม
อุปกรณ์ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับมันบ่มีมันไม่มีไม่มีจุกใส่ครับเอาถุงพลาสติกกับเสือกมัดครับนี่แหละ
โอ้ย
เออลงมาให้เอาเรื่อย
ว่าเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆแม่นบ่
เออเนี่ยโซนนี้ข้างหลังสิปลูกปลูกกลางๆอยู่แถวนี้
โอ้ใส่อีกแถวหนึ่งตรงกลางนี่เลยอ้อมสระไปเลย
เออข้างกลาง ข้างหลังเลยครับออมเลยอย่าปล่อยสิว่าสิปล่อยวางแต่มองนี้มองเดียวนี่ข้างหลังโซนนี่โซนโซนเดินนี่โซนเดินนี้กับไอ้ข้างหน้าบ้านนี่
แม่น ตัวตัวนี้ใส่แถวกลางนี่แม่นบ่ใส่แถวกลางไปนี่
เออแถวกลางนี่ แถวกลาง
ดีกว่าปล่อยให้มันว่างบ่ได้เกิดประโยชน์หยังเนาะ
แม่น แม่น
ปล่อยให้หญ้าขึ้นซื่อๆ
แม่นแต่จะปลูกไม้ผลมันก็โอ้ยปลูกได้ก็ปลูกเยอะพอได้กินเราก็ได้กิน
อืม แม่นอยู่
มะม่วงจากต้นหนึ่ง
โอ้
ชมพู่ต้นหนึ่งมะปรางต้นหนึ่ง
เอากระปลูก
มังคุดต้นหนึ่งปลูกพอได้กิน
แต่ แต่อันนี้ถ้ามันขึ้นมันก็งามเดะล่ะเนาะ
แม่นมันก็เป็นแนวเดียวกันเลย
เป็นแถวเป็นแนว
เมืองบ่อปลาจ้ะบ่ทันกะหายหัวหานอยู่ <laughs> น้ำมันเขียวอยู่นะ
น้ำเขียวขึ้นมาอีกแล้ว
เออ ก็บ่ได้อัปเดตให้มึงเด้อบ่ได้เด้อพี่น้องช่วงนี้ผมกำลังไอ้
ครับ
ปลูกหมากยังอยู่เดี๋ยวทาน้ำมาผมเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้มึงมึงปลา แล้วผมสิหาผักยังมาลงผักคือเก่าแล้วมาลงครับคือรอแต่น้ำมาอย่างเดียวให้น้ำมันขึ้นจังหน่อยกัน
ให้น้ำมันขึ้นก่อนเนาะ
แม่น
ครับพี่น้องอันนี้เป็นบ่อปลาบ่อเฮงครับเลี้ยงปลานิลปลานิลแป้งเพศครับ
ตอนนี้กระเทยเป็นมัน มันโอ้ปลาเก่งบ่
แล้วเพิ่นก็ปลูกนี่นะครับต้นหมากสิอ้อมอ้อมสระไปเลยครับพี่น้อง
ไปเดี๋ยวละไปส่งกันเนาะ เจอไป
กับผมพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งนี่นะครับบ้านสวนบ่าวเฮงครับว่าเพิ่นปลูกอิหยังแหน่มื้อนี้เพิ่นก็เตรียมหญ้าตัดหญ้าออกครับพี่น้องฟังทางพูน
เพราะมัน
แล้วก็สิปลูกหมากครับ ตัดหญ้าเขาก็พากันมาเอาหญ้ากัน
โอ้กังหันข่อยสิโอ้
โอ้ย ลืมก้นหนวดไหม
ผักบุ้งจ้ะ
หนวด
ผักบุ้งมันในกังหัน
ใส่
ข่อยตัดผักบุ้งแล้วโยนลงไปให้ปลากินมันอยู่ในกังหัน
โอ
น้ำอื่นก็
้ โอ้ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องหกโมงแลงได้นี่อู้บึงบึง
ไปเบิ่งทางตะวิน
แสงแดดครับ โอ้ยบรรยากาศ
ไปลาพี่น้องจ้ะล่ะ
โอเคครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะไปเก็บของก่อนท่านเมียนของอยู่นั่นโอเคเนาะครับพี่น้องครับผม
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบครับครับเบาเฮงเบาบรรทัดไตครับผม
ฝากติดตาม
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ